ก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับ9ขั้นตอนสู่การเป็นอัจฉริยะยานทิพย์
โอ้ยมีข่าวมาบอกหลายคนเขาบอกว่าทำถึงขั้นที่2ถึงขั้นที่3ที่อาจารย์แบงค์บอกให้ทำเขาตาตรงนี้เต้นตุบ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 แล้วอ่ะคือในหนังสือบอกว่าถ้าเกิดทำสำเร็จมันจะมีแบบมันจะมีหนังกระตุกแบบคือเหมือนมันจะเจ็บมันจะเจ็บเขาบอกว่ามีคนที่ไปทำแล้ววันแรกๆที่ทำยังไม่ได้ค่อยรู้สึกอะไรพอผ่านมา2อาทิตย์เขาขับรถอยู่เงี้ยมันจะเต้นอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
แต่เขายังไม่ได้เห็นอะไรนะครับเพราะว่าวิธีการเปิดตาที่3หรืออะไรจริงๆแล้วมันต้องมีความรู้สึกตรงนี้ด้วยว่ามันกำลังจะเปิดก็คือต้องรู้สึกหน่อยหรือบางทีอาจจะเห็นเป็นแสงอะไรมาตอนนอนนอนหลับตาแล้วก็จะเห็นเหมือนแสงสว่างวาบวาบเนี่ยซึ่งเขาก็รู้สึกแล้วว่าเอ้ยทำไมหลับตาแล้วไม่ห้องมันมืดแต่ก็เห็นแสงอยู่แล้วเป็นเพราะตาที่3ของคุณเปิดแล้วหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกว่าเปิดสำเร็จทำยังไงเปิดปลอมๆแบบเปิดปลอมๆแล้วเห็นคิด
อ๋อ ค่ะ อืม นี่เปิดปอมปอม
คือแบบว่าเห็นไปเองไง
ค่ะ
เห็นจริงกับเห็นไปเองนี่แตกต่างกันยังไงแล้วว่าจะรู้ได้ไงว่าตัวเองเห็นจริงก็ต้องลองไปศึกษาอ่านดูนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ด้วยนะคะ
สั่งจองได้ที่เบอร์2เบอร์ข้างล่างเบอร์นี้ก็จองคิวได้
จองคิวได้ด้วยแล้วก็จองหนังสือได้ด้วยนะคะ
นะครับ ใช่ 0863991344นั่นแหละแล้วก็ 0864096779นะครับ
ค่ะหรือ ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะหนังสือก็สามารถหาซื้อได้ตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ
ใช่